คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวย และแม่น้อยพารวยนะคะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางนะคะ มาตามตัวเลขแนวทางอยู่ที่บ้านของเซียนนะคะ หน้าน้ำซุมเนาะค่ะหรือว่าคุณพ่อดวงเฮงนะคะ 70 งวดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดขึ้นปกนะคะ 70 งวดไม่เคยพลาด งวดนี้ก็ต้องเป็น 71 งวดไม่เคยพลาดนะคะท่านผู้ชม เข้าบนล่างนะคะ เข้าบนล่างเลยเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นวงกลมให้ 07 กับ 92 นะคะท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งคลิปจะรู้เนาะค่ะ แล้วก็บอกให้แอดมาตามให้นะคะ แล้วเลขคำนวณนะคะ สูตรคำนวณหวยออกปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 17 นะคะก็ยังบ่รู้ว่าคุณพ่อนะคะ หรือว่าเซียนนาน้ำซุมนี้เพิ่นจะวงกลมให้ต่องวดเลยบ่มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเลยนะคะท่านผู้ชม FC ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในเด้อค่ะ
ไปนะคะ
งวด งวด งวดก่อนน่ะมันจะมีสองหลัก
อืม
หลักสาม
อืม
กับหลักสอง
วันนี้ดับหยัง
งวดนี้ดับสองครับ
ดับสอง
งวดนี้ดับสอง
ครับ
จัดไป
แต่ว่าเดี๋ยวขอเบิ่งอันนี่จักบึดแหน่เด้อนี่เอาอันเล่มใหญ่เนี่ย
เบิ้งครับเบิ้งเลยครับ
เอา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 ตัวเล่มน้อยมาเบิ้ง
เดี๋ยว อันนี้คือแอดจะให้เบิ่ง
นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้อง
อันนี้คือตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็คือ
ไล่มา
ครับ
ตอนไปทายพ่ออยู่วัดดงนาเพิ่นงานบวงสรวงเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับงานบวงสรวง
อันนี้เพื่อบางท่านเพิ่นเพิ่นจะลืมจังซี่แหมค่ะ
มื้อนั้นใส่เสื้อเหลือง
ทบทวนแม่นบ่ทบทวนให้เบิ่ง
ทบทวนกับบางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นจะบ่รู้จังซี้
ๆครับครับครับ
บ่รู้ประวัติเนาะ
ผู้ที่ติดตามคุณพ่อเขาเจ้าก็สิรู้เลยแล้วก็บอกว่าให้มาตาม
ครับ
แต่ว่าบางท่านเข้ามาใหม่เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวตะกี้พ่อนี่เราย้านดังเราบ่อยากให้ถ่ายแม่นบ่แม่
นะคะ
ครับ
เอาบัดนี้คุณพ่อเราก็
มื้อนั้นลบกล้องอยู่มันยังบ่มี
ลบบ่วิดว่าซั่น
พี่น้องพ่อเพิ่นกับแม่นแห้งนะคะ เพราะว่าสี่หางหนึ่งนะคะมีศูนย์เจ็ดสองเก้า
โอ้ ยายเป็นผู้อยู่หลัง
ยายเป็นผู้โย
สองหาแล้วก็สามแปดนะคะ
คุณพ่อเราอยาก
ยาย
เพิ่
ลบ
ว่านั่นพ่อใหญ่เสือเหลืองๆซั่นเด้ยาย
นเป็นเลขคำนวณเพิ่นนะคะ
แม่นว่าซั่น
งวดนี้เจ็ดงวดนี้งวดที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ถาม
เพราะว่าเขาทุกงวดนะคะ บันบ่เคยพลาดนะคะเพิ่นว่านะคะ
เพราะว่าก็ ก็อยากถามเพิ่นว่าคันถ่ายออกอากาศแล้วมันเป็นอันตรายแก่เจ้าของบ่ไปจั่งซี้นะ
นะคะเจ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็น
บ่มาเลยนะคะ
ดอกพ่อ
ครับ
สองนี่บ่มาเลยบ่
อยู่นี่ดับเจ็ด
แมน
เจ็ดก็บ่มี
ครับ
เจ็ดกับบ่มี บัดงวดนี้ดับ
ดับสอง
ดับสอง
เลยมันสิมีแต่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามพอต้นต้นขามสองไป
ต้องขามสองไป
ครับสองมันดับ
โอ้บ่มีเจ็ดสอง
ครับบ่มีเจ็ดสอง
อ๋อ อันนี้
จ้ะ
อ๋อ อันนี้สิบหก อันนี้คืองวดก่อนนี่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานี่เนาะพ่อ
ครับ ครับ เขียนใส่อันใหญ่ไว้ แต่ว่า
อ๋อ เดี๋ยว
เก็บไว้เลยนะคะ
มันบ่ได้ขีดวงกลมคือนี่
โอ้อันนี้งวดที่ผ่านมา
อันอันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็ม
แต่ว่าอันชุดวงกลมก็มีแล้วก็มีอยู่เนาะค่ะ
อยู่ในนี้
แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ
อันนี้คือสถิตินะคะนี่ตัวนี้จากเข่าศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
แคปเลย
ครับ
แต่ว่าพ่อแห่งวงกลมตัวนี้ให้
นะคะเจจินดาจะบ่ได้เขียนนะลงแล้วลงเลยนะคะจะ
วงกลมตัวนี้แหละ
แล้วก็สอง
บ่เขียน
กับตัวนี้
เก้า สองห้า
นะคะบ่มีปากกาเขียน
สองหา
แล้วก็ศูนย์
คือโมนะคะ
สามศูนย์
สาม
ให้สีหางวงกลมให้สีหาง
แมนค่ะ
ครับงวดนี้ก็สี่คือกัน
พ่อเราสิให้วงกลมให้สี่หางทุกงวด
เบิ่งเอาวงกลมให้สี่หางนะคะ เอาโตวออกกับพ่อ โอ้ย จักสิแมนคักหรือบ่แมนคัก
บางครั้งกับอาจจะบ่ออกตัววงกลม
ครับ แต่ว่ามันเป็นจังซี่เรียกผมหนึ่ง
แมน
อ่าฟัง
ถ้าตัวหนึ่งออกตรงๆจังซี่ตัวหนึ่งที่ออกกลับ คือตัวนี้
อ๋อเป็นตัวกราฟแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับอืมตัวที่สองเป็นตัวกลับมองหันมันออกเก้าสองมันบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ออกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
งวดก่อนคือกันศูนย์สองกับหกเก้า
โอ้มัน
มันจะออก
อ๋อ
จะออกกลับกัน
เก้าหก ครับ มันจะออกเก้า
แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งนี่เข่าตรง
ที่ตัวหนึ่งเข้าตรงๆถ้าเข้าสองขาคือตัวหนึ่งตรงตัวหนึ่งกลับ
ตัวหนึ่งสีเข่ากลับ แต่ว่าแห่งบนล่างมาแน่นอน
ครับ
นี่เด้หลักฐานค่ะ นี่หลักฐาน
ครับ
อืม
นี่หลักฐาน
อื
นี่ศูนย์สองเข่าตรง
ม
เออ
หกเก้าเข่ากลับ
เขาเขากลับ แต่ว่าบ่ได้เน้น
ค่ะ
งวดนั้นเน้นศูนย์สองศูนย์สี่
อ่ะ เมื่อยแล้ว
กับหกแปดหกหนึ่งกับหกแปด
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเน้นล่างความดิศูนย์สองวันนั้น
นี่ผู้ทายกับเจตัง
งวดล่าง อันนี้เน้นล่างตัวใดพอเนี่ย
เน้นล่างบ่
นี่ได้ได้ได้อยู่กับพศ
ครับ
อ่ะให้เพิ่นก่อนพศ
ก็ส่วนมากเน้นล่างครับมันอยู่ออกเจ็ดหาครับ
เน้นล่างเจ็ดห้า
ครับ
พอเล่า
อืมแต่ว่าถ้าตีตีย้อนหลังมันบออกเจ็ดหาได้เจ๊มันออกเจ็ดหกกับศูนย์สามแต่ละศูนย์สาม
นี่เด้จิ้มลง
แต่อันนี้เน้นเจ็ดหาซื้อบางทีมันจะบออกบออกคือเก่าจังซี่นะ
อืม
แต่ที่ตีย้อนหลังที่มันออกมาแล้วคือ
แคปไว้นะคะ เลขเพิ่นบ่เคยพลาดนะคะ
คือหกเจ็ดกับศูนย์สาม
จะไม่ได้เขียนให้นะคะ แคปเลยนะคะ
แต่ว่ามันจะออกอยู่ในนี่เก้าคู่เนี่ย
ครับ ครับมันออกในนี่แหละ
บนล่างอยู่ในนี่
ถ้าบ่เขาเขาบนก็ที่คือ เขาล่างขาเดียวนั่นสิก็มี
ก็มีเป็นบางครั้งเนาะพ่อเนาะ
เป็นบางครั้งครับเป็นบางครั้ง แต่มันเขาบนล่างมานี่สามงวดนี่แหละโอ้สามงวดแล้ว
โอ้แต่เขาบนละ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะเขาบนล่าง
เขาบนล่างเป็นงวดที่สี่แล้ว
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเข้าบนล่างบ่เนาะแต่ว่าคิดว่าบ่หลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับบ่หลุด
อืมไม่หลุด
เพราะว่าเฮ็ดมาจังสี่ตลอดบ่หลุด
ไม่หลุดครับ
บ่หลุดจักเทียบ่หลุดจักเทียนะคะ พี่น้องค่ะบ่หลุดจักเทียนะ
เจ็ดสิบงวดไม่เคยหลุด งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่างวดนี้มาเจ็ดหลักเจ็ดวิ่งเจ็ด
มาเจ็ดวิ่งเจ็ด
ครับ วิ่งเจ็ดล่องศูนย์
รองศูนย์
ลองศูนย์
กับสาม
รอง
ครับ
กับสาม
ศูนย์กับสาม
ถ้าเจ็ดมากก็คือที่มาศูนย์สามกับศูนย์ห้าศูนย์สี่นี่แหละแต่ว่าสี่ออกยาก ผมว่าศูนย์สามกับศูนย์ห้าเน้น
สี่ออกยาก
อืมเน้นศูนย์สามกับศูนย์ห้า
ครับถ้ามีศูนย์
ถ้ามีศูนย์กันเอาไป
ครับถ้าศูนย์มา
เดี๋ยวแอดจะลอกให้เบิ้งให้เบิ้งอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะลอกนะคะ เพราะว่ามีหลายกล่องเนาะค่ะ
ครับครับ
งวดที่แล้วเพิ่นว่องกลมกับเขาบนล่างนะคะ พี่น้องนะคะ
แต่ว่ามันเป็นตัวกลับตัวหนึ่ง
โอ้ตายค่ะ น้องแพนเพจใจจินดานะคะ
เอาตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะตัวมือนี้เนาะ
ครับ ครับย่ำ
เพิ่นจะบ่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวนะคะ เป็นเลขคำนวณนะคะ
อันนี้มันเขียนจอกันปวดเนาะตัวหนังสือ
ครับก็ได้อยู่ได้
บ่
ครับเขียนห่างๆกันว่า
อยู่ครับ
ถ้ามันมามันก็มาเขาบนล่างเลยนะคะ
ผู้
แต่เพิ่นเน้นให้แล้วนะคะ
วงกลมให้สี่หาง
วงกลมให้สี่หางงวดที่แล้ววงกลมให้สี่หางเป๊ะเละลางบนเลยนะคะ อืม
วิ่งเจ็ด
กับวิ่งเกียร
วิ่งเจ็ดรองศูนย์กับสามเลขมันมีอยู่เก้าหางครับ
มีสิบหาง
โอ้สิบหาง
ครับ
ข่อยจ้องกว่าหมูข่อยต่ำกว่าหมู
เลขสิบหาง
แล้วกลับพร้อม
เอา
ครับมันคุณพ่อเรากลับให้เรียบร้อยแล้วว่าต้องไปกลับยากพี่น้องครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดสามเก้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม
บ่มีดอก
พ่อหนูว่าศูนย์สามมันจะดังไหมพ่อ
บ่มีดอกสามเก่าอยู่นี่
หนูคือ
บ่อยู่ในนี่บ่มีสามเก่า
เจ้าไปเว่าจะไหนสามเก่านั่น
โอ้โอ้เลขเจ็ดครับโอ้โทษโทษหลายๆเห็นเจ็ดเห็นเจ็ดเป็นเลขสาม
ค่ะ
พอหลักเจ็ด
มองไม่
ครับ
ค่ะพ่อขออนุญาต
ครับผม
เลขสามหกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์
มองมีดอก
เลขมันออกมาหัน
เจ็ด อันนี้คืออันนี้เป็นเป็นเลขที่ออกแล้ว
เลขที่ออก
ครับ
พอแล้วเอามาคำนวณเนาะค่ะ
ครับ เอามา
ลักลัก
วิ่งวิ่งนี่เจ็ดศูนย์สามเป็นปะค่ะ
ครับ
เลขวิ่ง ซื้อพ่อหยังก็ค่ะเดี๋ยว
พ่อ
พ่อดวงเฮง
ดวงเฮง
พ่อดวงเฮงเนาะ
พ่อดวงเฮง
ครับเอาแตะดวงแห้งกับพ่อเนาะ
เจ็ดสิบเอ็ดงวด
อืม
เอาแตะดวงแห้งกับพ่อ
ค่ะเจ็ดสิบเอ็ดงวด
เจ็ดสิบเอ็ดงวดไม่เคยหลุด
ครับ
แต่ว่าอยู่ในคลิปของแอดจะใส่สายยาของพ่อแล้วว่าเจ็ดสิบเอ็ดงวด
ไม่เคยหลุด
เพราะว่างวดก่อนเจ็ดสิบงวด
แมน
งวดนี้แอดก็ได้เป็นเจ็ดสิบเอ็ดเพราะว่ากัดถือมาแล้วก็ต้องนับขึ้น
แมน แมนค่ะ
กันงวดหน้าถืออีกก็จะเป็นเจ็ดสิบสอง
แมนค่ะ
นะคะ อันนี้
มีโค้งอ่าโค้งสุดท้ายก็จะมีอีกบ่พ่อนี่
เอาแล้วแต่ว่า แต่ว่ามันชุดเก่านี่แหละบ่ได้เฮ็ด
มัน
บ่
ใหม่เลย
คือเก่าเลยบ่มีเฮ็
บ่มีเปลี่ยนบ่
ครับ
ดใหม่
มีเปลี่ยน
บ่มี
ครับบ่เปลี่ยน
เลข
เปลี่ยน
เลย นี่ชุดนี้
มีซ้ำนี่บ่มีโค้งสุดท้ายอีก
เออเฮ็ดเที่ยเดียว
พ่อเราซื้อแล้วว่าสั่น
ซื้อแล้วซื้อตัวใดหนักแน่นี่
ซ้ำกันหมด
เจ็ดเลยใช้ตัวใดตัวใดเนี่ยเน้นๆชี้มาดู
บ่บ่มีเน้นครับ ซื้อซื้อร่องพื้นนี่คือซื้อซ้ำกันเบิด
เจ็ดเลย
ถ้าถือกันมันถือตัวใดตัวหนึ่งก็มันได้ซ้ำกัน
บ่หักพี่บ่หักน้องหักเสมอกัน
โอ้พักเสมอ
อืมบัดนั้นจังค่อยเน้น ถ้าเน้นก็สิตามวงกลมนี่ล่ะ
อ๋อตัวเน้นคือตัววงกลม
ครับ ถ้าซื้อเน้นเน้น
งวดนี้แห้งหน่อยก็งวดก่อน
แม่น
บ่
สังเกตเบิ่งดี
งวดก่อนนี่ย่านมันหลุดเลยเฮ็ดสองหลัก เอากะ
งวดก่อน
มันมีหลักสามกับหลักสองมันบ่หลักสามมันสิมาศูนย์สามกับศูนย์ห้ามันบ่เขาหลักสองมันสิมา มาศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้ามันเลยเขาทั้งบนล่าง
รุ่นเก่ามันก็ออกเก้าสอง
หวยศูนย์เก้ามันออกเก้าสองเป็น
มักกะจัดเลยค่ะพี่น้องก็บ่รู้คือกันนะคะ มีซัมนี่นะคะ
ครับมีตำนี้ล่ะ
เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าทุกงวดนะคะ
หมดอันเขาเจ้า
ศูนย์หยังอยู่ข้าง
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ครับตัวนี้แหล้วมันบ่เห็นอยู่นี่กลางๆหูนี่
ลักเจ็ดนะลักเจ็ดจะมีสี่คู่เนาะค่ะ มีเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
มีเจ้าคูนับเอา
อ๋อ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดอ๋อลักเจ็ดนี่สิหลาย
ครับ เพราะว่ารูดลักเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกคู่
เลขเลขผมว่านี่รูดลักเจ็ด
อ๋อค่ะ
แต่ตัวเสริมมันนี่คือศูนย์กันศูนย์บ่หนีคือศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์สี่
เท่านี้
ครับ
เลขติดศูนย์
คันศูนย์ยังอยู่เนาะค่ะ
ครับ
พ่อขนูสิซื้อเจ็ดเก้ามีสิทธิ์บ่นี่
มีคือกัน เพราะว่าอยู่นี่ก็มีเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแล้วมีอีหลี
เดี๋ยวนะคะ
ครับ
แม่น
แอดกำลังลอกเนาะค่ะแอดกำลังลอกอยู่นะคะ
มีครับ บ่อยู่ในนี่สิซื้อบ่ได้แต่แปดศูนย์
มันดับ
เพราะมันบ่ได้เฮ็ดใจ <laughs> แม่นบ่ซั่น
แม่น
โอ
บ่ได้เขียนลง
้ บ่ได้เขียนลงก็ซื้อก็บ่ได้
ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ แอดก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะท่านบ่มักบ่ชอบก็ผ่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ